เรื่องถัดไปนะเป็นตารางเงินเข้าบัตรใหม่นะครับในเดือนเมษายนนะครับบัตรใหม่จะมีวงเงินอะไรเข้าบ้างอ่ะไปดูกันเลยนะครับวงเงินแรกก็คือวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับท่านอาคมได้แจ้งมาแล้ววงเงินเหมือนเดิมนะครับวงเงินเหมือนเดิมไม่ได้มีเพิ่มเติมไม่ได้มีเปลี่ยนไม่ได้มีปรับอะไรนะเหมือนเดิมนะครับวงเงินที่เข้าในบัตรประชาชนที่เป็นในรูปแบบสมาร์ทการ์ดเข้าในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่จะถึงนี้ก็คือใครที่เคยได้สามร้อยก็ได้เท่าเดิมใครที่เคยได้สองร้อยก็ได้เท่าเดิมนะครับแต่คนใหม่บางคนนี่ยังไม่เคยไม่เคยมีบัตรอะไรเลยเนาะก็ต้องดูเกณฑ์ว่าท่านจะอยู่ในเกณฑ์ได้สามร้อยหรือท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้สองร้อยนั่นเองนะครับและเรื่องค่าเดินทางก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะเวลาเราไปเดินทางเนี่ยปกติใช้บัตรสวัสดิการเนาะจะเป็นบัตรรุ่นเก่าเนี่ยมันสามารถแตะแล้วเข้าขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยนะครับแต่ในงวดนี้นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ในบัตรใหม่นี้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพราะฉะนั้นเวลาไปขึ้นรถไฟฟ้าจะต้องไปทำการแลกชิปแลกบัตรนะแลกเหรียญนะเพื่อทำการ ผ่านนะขึ้นรถไฟฟ้านั่นเองก็จะมีตรงส่วนนี้ที่ท่านอาคมได้แจ้งมานะครับเดี๋ยวรอดูความชัดเจนนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบแปดนะแต่คาดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแล้วแหละนะครับสำหรับในเรื่องของวงเงินและในเรื่องของสวัสดิการค่าเดินทางตรงนี้นะครับ วงเงินที่สองที่จะเข้าในเดือนเมษาก็คือวันที่สิบแปดเมษายนก็ได้รับเหมือนเดิมในเรื่องของ ช่วยค่าน้ำช่วยค่าไฟนะครับช่วยค่าน้ำช่วยค่าไฟอันนี้คือสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนเอาไว้ก็คือคนเก่าที่ได้รับบัตรใหม่นั่นเองไม่ต้องดำเนินการใดๆสิทธิ์นะครับในเรื่องเรื่องของการช่วยค่าน้ำค่าไฟมันโอนเข้ามาในบัตรใหม่นี้ทันทีไม่ต้องดำเนินการใดๆนะท่านก็ได้รับในเดือนเมษาต่อไปก็คือเงินเนี่ยก็จะโอนนะครับเข้ามาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เคย ลงทะเบียนเอาไว้นะในเรื่องของการช่วยค่าน้ำค่าไฟได้เหมือนเดิมนะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ช่วยเท่านั้นไม่เกินหนึ่งร้อยบาทกับไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับตรงนี้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ผู้พิการนะครับที่ผ่านเข้ามาได้รับบัตรใหม่ก็ได้รับวงเงินไปเหมือนเดิมนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนนะครับสำหรับวงเงินสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะว่าในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมบอกเลยว่าวงเงินเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนแล้วสวัสดิการไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนะครับเนี่ยน่าจะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ต้องรีบดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ท่านจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ เพราะเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเวลาเราดำเนินการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปแล้วมันจะได้ชดเชยกลับเข้ามาในเดือนถัดไปก็คือในเดือนพฤษภาคมในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนั่นเองสำหรับคนใหม่ที่ใหม่เลยนะใหม่เลยไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเลยแล้วก็เราจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเองแล้วเราชื่อในบิลที่เป็นค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเป็นชื่อเรานะครับบอกเลยว่าสิทธิ์ในวันที่สิบแปดอะทุกวันที่สิบแปดของเดือนเนี่ยในเรื่องเรื่องของการช่วยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยใครที่เช่าบ้านอยู่ใครที่ไปอาศัยเขาอยู่ที่ไม่ได้เป็นชื่อในการจ่ายบิลนะไม่สามารถ ได้รับเงินช่วยค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะไม่สามารถรับได้นะครับชื่อจะต้องเป็นชื่อเรานะแล้วบางคนเราอยู่บ้านกัน สามสี่ คนเนาะ แต่คนจ่ายอ่ะมันจะมีแค่ชื่อเดียวก็สามารถลงทะเบียนได้แค่คนเดียวนะไม่ใช่ว่าคนได้บัตรสวัสดิการสามคนอยู่ด้วยกันเราจะเบิกได้ทุกคนไม่ใช่นะจะเบิกได้เฉพาะคนที่มีชื่อในบิลเท่านั้นและวงเงินจะต้องไม่เกินตามที่เขากำหนดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนใหม่ที่ใหม่จริงๆเดี๋ยวเราจะต้องมารีบทำกันนะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยหลังจากวันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนะในเรื่องของคนใหม่ที่ใหม่เลยไม่เคยได้สวัสดิการอะไรเลยผมจะพาไปลงทะเบียนนะ ค่าน้ำและค่าไฟตรงนี้กันนะครับที่ท่านเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบทำก่อนที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟในเดือนเมษายนนะครับเพราะจะได้ช่วยเงินไปในเดือนพฤษภานะครับเงินช่วยตรงนี้จะโอนเข้าในเดือนหน้านั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็น่าจะกระจ่างกันแล้วสำหรับสำหรับในเรื่องของตารางเงินเข้าบัตรใหม่นะในเดือนเมษายนใครมีอะไรสงสัยอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยต่างๆในเรื่องวงเงินในเดือนเมษาสำหรับคนใหม่บัตรใหม่นะนะครับแล้วก็คนเก่าที่ได้รับบัตรใหม่ด้วยนะได้ทุกทุกคนนะที่ได้รับบัตรใหม่นะในวงเงินในเดือนเมษาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในเรื่องนี้เนาะนะครับ